สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
โอ้วันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับ ผู้เกี่ยวข้องในการกระทำความผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไป ขอให้เพื่อนๆอาจารย์ รับฟังรับชมอย่างสนุกนะครับ
ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำความผิดนะคะ หนึ่ง ตัวการในการกระทำความผิด คือ บุคคลที่มีการกระทำร่วมกันและเจตนาร่วมกันกับบุคคลอื่นค่ะ ในการกระทำความผิดอาญา สอง ผู้ใช้คือบุคคลที่ก่อให้ผู้อื่นกระทำความผิด โดยที่ตนเองไม่ได้มีส่วนร่วมกระทำความผิดนั้นด้วย ผู้ใช้อาจเจาะจงให้บุคคลผู้หนึ่งหรือวิธีใช้ วิธีโฆษณา หรือประกาศแก่บุคคลทั่วไปก็ได้ค่ะ สาม นะคะ ผู้สนับสนุนคือผู้ที่ช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกแก่ผู้กระทำความผิด ไม่ว่าก่อนหรือในขณะทำความผิดค่ะ
ตัวการในการกระทำความผิดมาตรา แปดสิบสาม ตัวการในการกระทำความผิด คือ บุคคลที่มีการกระทำร่วมกันและเจตนาร่วมกันกับผู้อื่น ในการกระทำความผิดทางอาญา หนึ่ง การกระทำร่วมกันอาจเป็นกรณีที่บุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป ร่วมกระทำส่วนใดส่วนหนึ่ง อันเป็นองค์ประกอบของความผิด หรือเป็นการแบ่งหน้าที่การทำ หรือร่วมกันอยู่ในที่เกิดเหตุในลักษณะที่สามารถเข้าช่วยเหลือผู้กระทำความผิดคนอื่นทันทีก็ได้ สอง การมีเจตนาร่วมกันของตัวการ หมายความว่าผู้กระทำผิดทุกคนได้รู้ถึงการกระทำของกันและกัน และต่างถือเอาการกระทำของคนอื่น เป็นการกระทำของตนเอง สาม ตัวการต้องรับโทษตามที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น แต่ตัวการแต่ละคนอาจรับโทษไม่เท่ากันก็ได้
ความผิดเกิดขึ้นโดยการกระทำของบุคคลใด บุคคลนั้นก็เป็นตัวการ ตัวอย่างเช่นนะครับ ก ลักทรัพย์ของผู้อื่น ก เป็นตัวการลักทรัพย์ แดงทำร้ายดำสลบไป แล้วเขียวมาเห็นดำนอนสลบอยู่ จึงลักทรัพย์ของดำไป แต่แดงเป็นตัวการทำร้ายร่างกาย เขียวเป็นตัวการการลักทรัพย์ ความผิดอันเดียวอาจมีผู้กระทำความผิดเพียงคนเดียว ดังกล่าวข้างต้น แต่ในบางกรณีก็อาจมีผู้กระทำความผิดหลายคนเป็นตัวการก็ได้ ดังมาตราที่ แปดสิบสาม บัญญัติว่า ในกรณีความผิดใดเกิดขึ้นโดยการกระทำของบุคคลแต่ ตั้งแต่สองคนขึ้นไป ผู้ได้ร่วมกระทำความผิดด้วยกันนั้นเป็นตัวการ ต้องระวางโทษตาม ที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น ตัวอย่างเช่นนะครับ กขอร่วมกันไปลักกำปั้นเหล็ก ช่วยกันลากกำปั้น เพราะกำปั้นหนัก กขอเป็นตัวการในการกระทำร่วมกัน แต่ความผิดอาจเกิดจากการกระทำหลายอัน กขอร่วมกันไปทำร้ายร่างกายค กเป็นผู้จับคอให้ขอชก ทั้งกและขอเป็นตัวการทำร้ายร่างกายครับ
ผู้ใช้การกระทำความผิด ผู้ใช้ คือ บุคคลที่ก่อให้ผู้อื่นกระทำความผิด โดยที่ตนเองมิได้มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดนั้นด้วย ผู้ใช้อาจเจาะจงให้ผู้บุคคลหนึ่ง หรือใช้วิธีการโฆษณาหรือประกาศให้แก่บุคคลทั่วไปก็ได้ หนึ่ง การก่อให้ผู้อื่นกระทำความผิด คือ การทำให้ผู้อื่นที่ไม่ได้มีเจตนาที่จะกระทำความผิดได้กระทำความผิด สอง ผู้ใช้จะต้องมีเจตนาต่อการให้ผู้อื่นกระทำความผิด หากผู้อื่นกระทำความผิดตามคำพูดของผู้ใช้โดยไม่ได้มีเจตนา ผู้ใช้ไม่ต้องรับผิด สาม ความผิดของผู้ใช้ขึ้นอยู่กับการกระทำความผิดของผู้ถูกใช้ หากผู้ถูกใช้มิได้กระทำความผิด ผู้ใช้ต้องระวางโทษหนึ่งในสามของความผิดนั้น แต่หากผู้ถูกใช้กระทำความผิดจะต้องพิจารณาไปแต่ละกรณีของความผิด
ตัวอย่างเช่น นายก้อนเพื่อนของนายนาคได้พกปืนมาหานายเอโดยตั้งใจจะใช้ปืนข่มขู่นายเอเท่านั้น แต่นายนาคได้บอกกับนายก้อนว่า ยิงเลยยิงเลย นายก้อนจึงยิงนายเอไปหนึ่งนัด จากเหตุการณ์ดังกล่าว ถือว่านายนาคเป็นคนยุยงให้นายก้อนยิง นายเอจึงสังเกตว่าการใช้ให้กระทำความผิดนี้ ความผิดเกิดแก่ผู้ใช้แล้ว ในทันใดที่มีการก่อให้ผู้อื่นกระทำความผิด กใช้ขให้ไปฆ่าคน ในวันพรุ่งนี้ กมีความผิดแต่วันนี้แล้ว แม้ในวันพรุ่งนี้ขจะไม่ได้ไปฆ่าคน เพราะกลับใจเสีย ก็คงจะต้องมีความผิดอยู่ เว้นแต่ว่าโทษที่จะต้องรับแตกต่างกัน กรณีที่ขไปฆ่าคนแล้ว
ผู้สนับสนุนการกระทำความผิด มาตรา แปดสิบหก ผู้สนับสนุนคือ ผู้ที่ช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกแก่ผู้กระทำความผิดก่อนหรือในขณะที่ทำความผิด หนึ่ง การช่วยเหลือที่เป็นการสนับสนุนจะต้องกระทำก่อนหรือในขณะที่ทำความผิด สอง ผู้สนับสนุนจะต้องมีเจตนาให้ความช่วยเหลือแก่ผู้กระทำความผิด ทั้งนี้โดยไม่คำนึงว่าผู้ได้รับการสนับสนุนจะทราบถึงการช่วยเหลือครั้งนี้หรือไม่ สาม ผู้สนับสนุนมีความรับผิดเพียงสองในสามของความผิดที่กระทำลง
ครับตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเช่น นายแดงต้องการฆ่านายขาว แต่นายแดงไม่มีปืน นายเขียวมีปืน นายเขียวเลยให้นายแดงยืมปืน เพื่อช่วยเหลือนายแดงในการฆ่านายขาว นายเขียวจึงเป็นผู้สนับสนุนครับ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอของกลุ่มพวกเรา
หากผิดพลาดประการใด ขออภัย ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ